วันนี้หนูมีไอเทมน่ารักน่ารักเป็นกริ่งไร้สายมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักค่ะ แล้วที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นกริ่งไร้สาย 3 แบบของแบรนด์บัคค่ะ เดี๋ยวหนูจะมา unbox กริ่งไร้สายทั้ง 3 แบบนี้นะคะ ว่าแต่ละรุ่นต่างกันยังไง แล้วก็น่าใช้แค่ไหน เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กเชื่อมต่อแบบ USB ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง ตัวนี้จะใช้เป็นถ่านค่ะ ส่วนตัวที่ 3 นี้นะคะ จะใช้เป็นการเสียบปลั๊กค่ะ และรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบใส่ถ่านนะคะ จะใส่ถ่านด้านหลังทั้งหมด 3 ก้อนค่ะ แล้วตัวด้านหน้าเขาจะมีไฟ LED แสดงสถานะพร้อมใช้งานค่ะ ตัวนี้เป็นตัวรีโมทส่งสัญญาณนะคะ มาพร้อมกับตัวเทปกาว 3M อย่างดี หรือถ้าใครไม่อยากใช้เป็นตัวเทปกาวทางเราก็มีพุกแถมไปให้ค่ะ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ และรุ่นต่อไปจะเป็นแบบเสียบปลั๊กค่ะ อันนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นปลั๊กเสียบแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าเขาจะมีไฟ LED หลากสีแสดงสถานะเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวรีโมทค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ครบเหมือนกัน จะมีตัวเทปกาว 3M อย่างดี แล้วก็จะมีตัวพุกแถมมาให้ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ราคาแค่หลักร้อยเองค่ะ รุ่นนี้ราคา 270 บาท รุ่นนี้ราคา 289 บาท และรุ่นนี้ราคา 360 บาทค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปทดลองการใช้งานกริ่งไร้สายกันนะคะ ว่าใช้งานง่ายแค่ไหน และรุ่นที่หนูจะมาแนะนำนะคะ เป็นรุ่นใส่ถ่านค่ะ ก็จะเปิดด้านหลังออกมาแบบนี้ แล้วก็จะใช้ถ่าน 2A ค่ะจำนวนทั้งหมด 3 ก้อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อย หลังจากใส่ถ่านเสร็จแล้วก็จะมีไฟขึ้นโชว์แบบนี้ค่ะ หลังจากใส่ถ่านแล้วนะคะ การเชื่อมต่อของตัวรับสัญญาณกับตัวรีโมทอะค่ะ ก็เขาจะมีปุ่มด้านข้าง ให้กดปุ่มด้านข้างค้างไว้ 3 วินาทีค่ะ แค่นี้เองค่ะ และตัวนี้นะคะยังสามารถปรับเสียงดนตรีได้มากถึง 60 เสียง กดเปลี่ยนที่ปุ่มด้านข้างได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายดายมากเลย และทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเลยค่ะ หรือคลิกที่ลิงก์หรือว่าสแกน QR Code ที่แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ และใครชอบแบบไหนนะคะ สามารถเลือกรุ่นที่ชอบได้เลยค่ะ เป็นตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ USB นะคะ ส่วนตัวรุ่นนี้จะเป็นแบบเสียบปลั๊กค่ะ แล้วก็มาที่รุ่นนี้จะสะดวกหน่อยค่ะ จะเป็นแบบใส่ถ่าน สามารถวางไว้ที่ไหนของบ้านก็ได้ค่ะ จะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก และสเปคทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ มีระยะส่งสัญญาณไกลถึง 300 เมตรค่ะ มีไฟแสดงสถานะสีสันสดใส เหมาะกับทุกสภาพแวดล้อมเลยค่ะ ทนแดด ทนฝน กันน้ำกันฝุ่น และยังมีเสียงเรียกเข้ามากถึง 60 เสียงเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้รับมาตรฐานจาก CE นั่นก็คือมาตรฐานการยอมรับจากยุโรป จึงมั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะ